วันหยุดแบบนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเส้นใหญ่ผัดไข่เค็ม เส้นใหญ่นุ่มๆ ผัดกับไข่เค็มนะครับปรุงรสชาติเข้มข้น อร่อยมากครับเพื่อนๆ ตามไปดูกันเลยครับ กุ้งนี้นะครับเราแกะเปลือกแล้วเราไม่ต้องผ่าหลังนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มมาเส้นดำๆออกแบบนี้นะครับ ต่อมาสับกระเทียมประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ พริกจินดาแดงสับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ต้นหอม 3-4 ต้นหั่นเป็นท่อนครับ เพิ่มสีสันโดยแครอทหั่นเป็นเส้นครับ ต่อมาไข่เค็มเราใช้จากไข่เหลืองนะครับ เอามาบดให้ละเอียดแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมามาลงมือผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ เราใช้น้ำมันพืชหรือใช้น้ำมันหมูเจียวก็ได้นะครับ ในการผัดอาหารนะครับ ผมพยายามจะใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมามาคั่วกุ้งกันครับ เราจะคั่วกุ้งเอาแค่สุกพอดีนะครับ เราใช้การคั่วแทนการลวกเพราะว่าเราคั่วแล้วจะทำให้กุ้งมีกลิ่นหอมนะครับ เวลาผัดออกมาก็จะอร่อยมากครับเพื่อนๆ เมื่อคั่วสุกได้ที่แล้วก็ตักออกมาพักไว้เลยครับ ขั้นตอนต่อมาใช้น้ำพริกเผาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ เราจะผัดต่อโดยไม่ล้างกระทะนะครับ เพราะเราจะได้กลิ่นหอมจากมันกุ้งที่เราคั่วไปก่อนหน้านี้นะครับ กระเทียมจีนที่เราสับไว้ใส่ลงไปครับ พริกจินดาแดงที่เราสับไว้ใส่ลงไปครับ จากนั้นคั่วให้หอมครับ ตามด้วยไข่แดงเค็มที่เราบดไว้ครับ ใส่ไปเลยครับ คั่วให้หอมครับ ตามด้วยน้ำซุปหรือน้ำเปล่าประมาณ 7 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นคนนิดนึงครับ โดยใช้หลังกระบวยนะครับ คนแบบนี้นะครับ เพื่อให้ไข่แดงเค็มละลายดีนะครับ ดูแล้วน้ำผัดจะแห้งไปนะครับเพื่อนเราก็เพิ่มได้เลยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรสใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ ชิมรสชาติดูนิดนึงครับ ให้รสชาติออกคล้ายกับผัดซีอิ๊วเลยนะครับ จากนั้นใส่เส้นใหญ่ลงไปเลยครับ ผัดให้เข้ากันนิดนึงครับ ตามด้วยถั่วงอกและแครอทครับ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันครับ เพื่อนๆสามารถใช้กะหล่ำปีแทนถั่วงอกได้นะครับ ขั้นตอนต่อมาใส่กุ้งที่เราคั่วพักไว้ครับ ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนครับ จากนั้นผัดให้เข้ากันครับ รสชาติเส้นใหญ่ผัดไข่เค็มนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ปรุงรสชาติให้ออกคล้ายกับผัดซีอิ๊วเลยนะครับเพื่อนๆขณะที่ผัดนี้ก็หอมมากเลยครับเพื่อนๆ น่าทานมากเลยครับ ได้แล้วครับ ไปตักใส่จานเลยครับ เมนูเส้นใหญ่ผัดไข่เค็มนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลองทานนะครับ รับรองเพื่อนๆลืมเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วแน่นอนเลยครับ โรยพริกไทยนิดนึงครับ โรยหน้าด้วยผักชีนิดนึง บีบมะนาวเพิ่มความแซ่บนิดนึงครับ น่าทานไหมครับ มาทานด้วยกันครับเพื่อนๆ